สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันหยุดยาวก็ไปเที่ยวกันมานะครับ พักผ่อนก็กลับมาทำงานกันตามระเบียบนะครับ และในปี สองพันสิบเก้า นี้นะครับ นี่ครับคือคลิปแรกของปีนี้กับเรื่อง Spider-Man Into the Spider-Verse Spider-Man ผงาดสู่จักรวาลแมงมุม เรียกได้ว่าแฟนๆ ไอ้แมงมุมเนี่ยคงจะตื่นเต้นไม่น้อยเลยนะครับ เมื่อได้เห็นหนังแอนิเมชันเรื่องนี้กำลังจะเข้าโรงในอีกไม่ช้านี้แล้ว กับเรื่อง Spider-Man Into the Spider-Verse นะครับ ซึ่งมันเคยโผล่มาสร้างความตื่นเต้นและเรียกเสียงกระตุ้นกับแฟนๆ ในหลังฉาก end credit ของหนังเรื่อง Venom มาแล้ว และแน่นอนว่าที่มาในคราวนี้นะครับ ตัวเอกเนี่ยไม่ใช่ปีเตอร์ปาร์เกอร์อีกต่อไป แต่เขาคือ Spider-Man ผิวสีอย่าง Miles Morales แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีปีเตอร์ปาร์เกอร์ซะทีเดียวนะครับ เพราะในเรื่องนี้เนี่ยมีเหล่าไอ้แมงมุมจากหลากหลายจักรวาลมารวมตัวกันอีกเพียบ Spider-Man Into the Spider-Verse นะครับกลายเป็นหนังที่ได้คะแนนสูงสุดในบรรดาหนังที่มีชื่อ Spider-Man ไปแล้ว โดยวัดคะแนนได้จากเว็บ Rotten Tomatoes นะครับที่ได้คะแนนสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ได้ แปดจุดเจ็ด เต็ม สิบ คะแนน แถมล่าสุดหนังเรื่องนี้ยังคว้ารางวัลแอนิเมชันยอดเยี่ยมจากเวทีลูกโลกทองคำหรือ Golden Globe Award ครั้งที่ เจ็ดสิบหก อีกต่างหากไม่แน่ว่าแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับอาจจะได้รางวัลออสการ์ก็เป็นได้ อีกทั้งหนังแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับยังถูกอกถูกใจไอ้แมงมุมคนล่าสุดอย่างพ่อหนุ่มทอมฮอลแลนด์เป็นอย่างมาก โดยตัวเขานะครับได้โพสต์ผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัว พร้อมบอกเลยว่า บอกตรงๆเลยนะ นี่เป็นหนังที่เจ๋งที่สุดเรื่องหนึ่งเท่าที่ผมเคยดูมาเลย เชื่อผมและไปดูหนังเรื่องนี้กันเถอะ และต้องบอกเลยว่าผมนะครับได้มีโอกาสไปดูมาแล้ว และมันก็เหมาะสมกับคะแนนนั้นจริงๆ ทั้งภาพสวย เนื้อเรื่องดี และ Spider-Man Miles Morales เนี่ยก็เท่ชะมัด แค่รองเท้าเขาก็เท่แล้ว แน่นอนว่าในหนังเรื่องนี้นะครับไม่ได้มีแต่ไอ้แมงมุมเพียงคนเดียวเท่านั้น และในคลิปนี้นะครับเราจะพามารู้จักกับเหล่าไอ้แมงมุมในหนังเรื่องนี้กันสักหน่อยดีกว่า จะพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับชิว เรามาเริ่มกันที่ไอ้แมงมุมคนแรกดีกว่าครับกับปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่เรารู้จักกันดี หลายคนนะครับคงคุ้นเคยกับปีเตอร์ปาร์เกอร์แล้วนะครับเพราะเขาคือพระเอกหลักที่ผ่านมาในหนังหลายๆเรื่อง โดยในเรื่องนี้เนี่ยจะได้เจคจอห์นสัน
This could literally not get any weirder. Time to swing, just like I taught you. All right. Uh, watch and learn, kid. I'll quiz you later.
และคริสพายมาให้เสียงพากย์ตัวละครตัวนี้
Kid, you're like me.
และผมก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงเบื่อกับประวัติของเขาแล้ว แต่ขอเล่าแบบเร็วๆแล้วกัน ปีเตอร์เบนจามินปาร์เกอร์นะครับเป็นเด็กผู้เสียพ่อและแม่ไปตั้งแต่ยังเด็กในอุบัติเหตุเครื่องบินตก เขาจึงถูกเลี้ยงดูโดยป้าเมย์และลุงเบนตั้งแต่เด็กเขาโดนแมงมุมอับกัมมันตภาพรังสีกัดเลยมีพลังแมงมุม ลุงเบนตายเพราะโดนอาชญากรคนหนึ่งฆ่า จึงก่อให้เกิดวลีเด็ดพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งและ blah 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 จนเกิดเป็น Spider-Man มาต่อกันที่ตัวเอกในเรื่องนี้กันดีกว่านะครับ กับไอ้แมงมุมดำ Spider-Man Miles Morales ที่ให้เสียงพากย์โดยชามิกมัว
So you're like new here, right? I love you. How many more spider people are there?
ไมล์ กอนซาโล โมราเลส พ่อแม่เนี่ยไม่ได้ตายเหมือนปีเตอร์ปาร์เกอร์ แถมเขายังอาศัยอยู่กับพ่อแม่อีกต่างหาก โดยไมล์นะครับปรากฏตัวหลังจากการตายของปีเตอร์เกือบ สอง เดือน ตัวเขาเองเนี่ยโดนแมงมุมอาบรังสีกัดเช่นเดียวกัน ซึ่งแมงมุมตัวนี้นะครับก็คือแมงมุมหมายเลข สี่สิบสอง มันมาจากการทดลองของนอร์แมนออสบอร์นหรือที่รู้จักกันในนามกรีนกอบบิน ในศูนย์วิจัยแห่งนั้นนะครับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ทดลองแมงมุมตัวนี้เนี่ยดันวางแมงมุมตัวนี้ทิ้งไว้ มันจึงหายไปอย่างไร้ร่องรอย ต่อมาไม่นานนะครับนอร์แมนเนี่ยก็ถูกจับทำให้ศูนย์วิจัยแห่งนั้นถูกทิ้งร้างเอาไว้ จนกระทั่งตัวร้ายอย่างพราวเลอร์นะครับได้บุกเข้าไปยังศูนย์วิจัยแห่งนั้น และขโมยของออกมา แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับเมื่อแมงมุมหมายเลข สี่สิบสอง ตัวนั้นได้แอบคลานเข้าไปในกระเป๋าของพราวเลอร์โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย ได้มีการเปิดเผยออกมาว่าพราวเลอร์ก็คือแอรอนลุงของไมล์นั่นเอง และในขณะเดียวกันวันนั้นนะครับไมล์ก็ได้มาหาลุงของเขาทำให้ไปเห็นของบางอย่างในกระเป๋าของลุง ตัวไมล์เนี่ยด้วยความเป็นเด็กและซนก็ได้หยิบของขึ้นมาดูนะครับและในขณะเดียวกันที่ไมล์หยิบขึ้นมาดูเนี่ยเจ้าแมงมุมหมายเลข สี่สิบสอง ก็คลานออกมาจากกระเป๋าของเขา และในขณะที่ไมล์นั่งลงทันที ก็ทำให้แมงมุมตัวนั้นกัดเขาเข้าอย่างจัง และทำให้ไมล์สลบไป นั่นแหละครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่มาของพลังแมงมุมของเขา พลังของไมล์นะครับก็จะเหมือนกับปีเตอร์ปาร์เกอร์ซะส่วนมาก ไม่ว่าจะปีนตึกไต่กำแพงยิงใยหรือ Spider Sense แต่ความสามารถที่เขาแตกต่างจากปีเตอร์นั่นก็คือตัวไมล์เนี่ยสามารถล่องหนได้ สามารถทำตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้ และมีท่าหากินขี้โกงนะครับที่ถูกเรียกว่า Venom Blast เจ้า Venom Blast เนี่ยคือไมล์สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าที่มือของเขาได้ เขาจึงใช้การส่งกระแสไฟฟ้าผ่านมือของเขาไปยังร่างกายของศัตรูโดยตรง โดยในภายหลังเนี่ยก็ได้ถูกพัฒนาให้แรงขึ้นกลายเป็น Mega Venom Blast ที่ต้องใช้พลังอย่างมาก และก็กลายเป็น Venom Punch ที่สามารถต่อยเป็นกระแสไฟฟ้าได้ แค่เพียงเท่านี้นะครับเจ้าแมงมุมตัวนี้เนี่ยก็สามารถครองใจคนได้มากมายเลยทีเดียว และในหนังเรื่องนี้เขาก็เท่จริงๆนะ Spider-Man Noir เป็นไอแมงมุมจากอีกจักรวาลหนึ่ง โดยในเรื่องนี้นะครับให้เสียงพากย์โดยดาราชื่อดังรุ่นเก่าอย่างนิโคลัส เคจ
Wherever I go, the wind follows. And the wind, it smells like rain.
Sometimes I let matches burn down to my fingertips just to feel something, anything. Can you close off your feelings so you don't get crippled by the moral ambiguity of your violent actions?
ไอแมงมุมสุดโหดฉบับโคตร dark ตัวนี้นะครับ เป็นไอแมงมุมอีกจักรวาลหนึ่งที่เท่ไม่ต่างจากจักรวาลอื่นเลย โดยในเรื่องนี้นะครับพระเอกก็ยังคงเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์อยู่เหมือนเดิม โดยตัวเขาเองเนี่ยเป็นเด็กกำพร้านะครับถูกเลี้ยงดูโดยลุงเบนและป้าเมย์ตั้งแต่เด็กๆ และอาชีพของลุงเบนกับป้าเมย์นั้นนะครับทั้งสองเนี่ยคือนักเคลื่อนไหวทางการเมือง เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเกิดอันตรายบ่อยๆจากผู้มีอิทธิพลต่างๆ และแน่นอนว่าจักรวาลนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจักรวาลที่ลุงเบนก็ตายเช่นกัน แต่ในเวอร์ชันนี้นะครับลุงเบนก็ตายอย่างน่ากลัวจริงๆ โดยฝีมือของวอลเจอร์ลูกน้องของนอร์แมนออสบอร์นไอ้เจ้าตัวนี้ทั้งกัดฉีกกระชากลุงเบนจนร่างกายเละเลยทีเดียว โดยปีเตอร์ในจักรวาลนี้นะครับได้พลังมาจากตรงนี้ครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเองเนี่ยได้แอบเข้าไปยังโกดังของนอร์แมนเพื่อดูการลักลอบขนส่งสินค้าของพวกมัน แต่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น เมื่อหนึ่งในลูกน้องของนอร์แมนทำรูปปั้นแมงมุมโบราณแตก จึงทำให้มีแมงมุมจำนวนมากหลุดออกมาและกัดลูกน้องคนนั้น ตายคาที่ แต่ในระหว่างที่ปีเตอร์สังเกตการอยู่ห่างๆนั้นก็มีแมงมุมตัวหนึ่งเนี่ยมากัดเขา และทันใดนั้นเองที่เขาโดนกัด เขาก็ได้เจอกับเทพเจ้าแมงมุม และเทพเจ้าแมงมุมก็ประทานพลังมาให้กับปีเตอร์ทำให้เขาใช้พลังนั้นผดุงความยุติธรรมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Spider-Man นัวนะครับมีพลังเหมือนไอ้แมงมุมคนอื่นๆเช่นกัน แต่จะปล่อยใยแมงมุมสีดำได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องช่วย และจะแต่งกายด้วยชุดหนังสีดำสุดเท่และในเวอร์ชันนี้นะครับการต่อสู้ของเขาเนี่ยถือว่าโหดเอามากๆ ไม่มีปราณีแต่อย่างใด แถมเป็นไอ้แมงมุมคนเดียวที่ใช้ปืนอีกต่างหาก เรามาพูดถึงไอ้แมงมุมหญิงกันบ้าง ไอ้แมงมุมหญิงคนสวยที่มีชุดสุดแนวคนนี้นะครับ ได้รับความนิยมไปไม่น้อยกว่าไอ้แมงมุมคนอื่นๆเลย เธอคือ Spider-Gwen โดยในเรื่องนี้นะครับได้เฮนรี่สเตนฟิลด์นางเอกจาก Bumblebee มาให้เสียงพากย์ด้วย แต่เสียงพากย์ไทยไม่ใช่ปัน บี เอ็น เค นะ
I'm Gwenda. I'm from another dimension. I mean, another, another dimension. Okay, then. Uh, I'll see you around.
Spider-Gwen หรือ Gwen Stacy ได้รับพลังจากการถูกแมงมุมกัดเช่นเดียวกันกับไอ้แมงมุมคนอื่นๆ แต่เจ้าแมงมุมตัวนี้นะครับเป็นแมงมุมจากอวกาศ เธอนะครับไม่ได้ถูกเลี้ยงดูโดยลุงกับป้าเหมือนอย่างเวอร์ชันอื่นๆ แต่เธอมีพ่อเป็นตำรวจและแม่ที่ได้เสียชีวิตไปนานแล้ว ในจักรวาลหลักนะครับเกวนสเตซี่เสียชีวิตลง แต่ในจักรวาลนี้นะครับคนที่เสียชีวิตคือปีเตอร์ปาร์เกอร์แทน และที่สำคัญปีเตอร์เนี่ยตายด้วยน้ำมือของเกวนเสียเอง โดยปีเตอร์นะครับอยากมีพลังวิเศษเนี่ยจึงได้ผลิตยาขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองกลายเป็นกิ้งก่ายักษ์แต่ก็ดันเกิดผิดพลาดนะครับทำให้สไปเดอร์เกวนเนี่ยต้องมาหยุดเขา แต่เธอก็ไม่รู้และไม่ยั้งมือมาก่อน เธอก็ซัดไปซะเต็มเหนียวก่อนที่กิ้งก่าจะกลายร่างกลับเป็นปีเตอร์ทำให้เธอได้รู้ว่าเธอได้ฆ่าปีเตอร์ด้วยตัวเอง ชีวิตฮีโร่นี่ต้องสูญเสียสินะ มาถึงตัวนี้นะครับต้องสารภาพว่าไม่รู้เหมือนกันว่า ชื่อไอ้แมงมุมตัวนี้เนี่ยอ่านว่าอะไร แต่คนที่เป็นไอ้แมงมุมตัวนี้นะครับเธอมีชื่อว่าเพนนี่ปาร์เกอร์และในเรื่องนี้นะครับให้เสียงพากย์โดยคิมิโกะเกรนเสียงน่ารักมาก
Name is Penny Parker. I'm from New York in the year thirty-one forty-five.
โดยปกติแล้วนะครับไอ้แมงมุมคนอื่นๆเนี่ยในหลายจักรวาลมักจะโดนแมงมุมอาบรังสีกัดและแมงมุมตัวนั้นก็จะหายไป แต่ไม่ใช่กับเธอครับเพราะเธอเนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับแมงมุมตัวนั้น แถมตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้มีพลังหรือปล่อยอะไรบางอย่าง แต่เธอต้องบังคับหุ่นที่มีแมงมุมตัวนั้นอยู่ข้างในเพนนี่ปาร์เกอร์นะครับได้สูญเสียพ่อไปตั้งแต่อายุเก้าขวบพ่อของเธอเนี่ยได้เสียชีวิตในขณะที่ขับหุ่น เอส พี ดี อาร์ เธอจึงถูกลุงเบนและป้าเมย์เนี่ยเรียกเข้ามาที่ศูนย์วิจัย เพื่อสานต่อโปรเจกต์ เอส พี ดี อาร์ ของพ่อเธอ แต่การจะทำเช่นนั้นนะครับเธอก็ต้องยอมให้แมงมุมอาบรังสีที่อยู่ในตัวหุ่นยนต์กัดเธอเสียก่อน เพื่อที่ทั้งสองเนี่ยจะได้สื่อถึงกันได้ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นฮีโร่ของเธอนะครับในคราบเด็กสาวชุดเกราะไอ้แมงมุม มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ Spider-Ham ไอ้แมงมุมหมู ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นไอ้แมงมุมที่แปลกที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้จักมา เพราะมันเป็นแมงมุมที่โดนหมูกัดจึงกลายเป็นแมงมุมหมู ในเรื่องนี้นะครับได้จอห์น มอร์เน่นะครับมาให้เสียงพากย์ปีเตอร์พอร์เกอร์
It can get weirder.
I just washed my hands. That's why they're wet. Do animals talk in this dimension? Because I don't want to freak them out. Ha! Hi-ya! Ham! Pow! Whammo!
Spider-Ham หรือ Peter Porker เป็นแมงมุมมาตั้งแต่กำเนิดเขาอาศัยอยู่ในห้องใต้ดิน ซึ่งเป็นห้องแลบของนักวิทยาศาสตร์นามว่าเมย์พอร์เกอร์ โดยเธอนะครับกำลังประดิษฐ์เครื่องเป่าผมพลังอะตอมเครื่องแรกของโลกอยู่ แต่เมื่อเธอทดลองเนี่ยเครื่องก็เกิดข้อผิดพลาดขึ้นทำให้ร่างของเธอปนรังสีบางอย่าง ด้วยเหตุนั้นนะครับเธอจึงเดินโซซัสโซเซ แล้วก็ไปหยิบเจ้าแมงมุมปีเตอร์เนี่ยมากัดงับเข้าให้ทำให้แมงมุมตัวนี้เนี่ยกลายเป็นหมู เขาจึงหนีออกจากบ้านนะครับด้วยความตื่นตระหนกและค้นพบว่าตัวเองเนี่ยมีพลังแมงมุมอยู่ แต่อยู่ในร่างของหมูสักพักนะครับเขาก็กลับมาที่บ้านและปลุกป้าเมย์ให้ตื่นขึ้น แต่หลังจากป้าเมย์ตื่นขึ้น คงจะได้รับกระทบกระเทือนอะไรบางอย่างนะครับ เพราะป้าเมย์คิดว่าเขาคือหลานชายสุดที่รักของเธอ ปีเตอร์จึงใช้ความสามารถของเขาช่วยเหลือผู้อื่นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไอ้แมงมุมในจักรวาลนี้นะครับเป็นเรื่องที่สุดแสนจะบันเทิงเลยก็ว่าได้ และมันเบาสมองแบบสุดๆ จักรวาลนี้นะครับเป็นจักรวาลที่ล้อเลียนไอ้แมงมุมฮีโร่และเหล่าวายร้ายแบบสุดๆ ยกตัวอย่างเช่น ในจักรวาลนี้นะครับมีกัปตันอเมริแคทไอรอนเมาส์เดียเดวิลฮักบันนี่ด็อกเตอร์ดูมฮอกซิล่าคิงพิกด็อกเตอร์ออกโตพุซี่เมียวและอื่นๆอีกมากมายนะครับ จะเห็นได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยจะถูกนำมาล้อกับชื่อสัตว์ ซึ่งต้องบอกว่าจักรวาลนี้นะครับมันเป็นอะไรที่สร้างสรรค์ไม่ใช่เล่นเลย Spider-Man Into the Spider-Verse หนังแอนิเมชันที่งานด้านภาพงดงามแบบสุดๆ กับภาพแบบ ทรี ดี ผสมความเป็น comic book เราจะได้พบกับไอ้แมงมุมคนใหม่ที่ไม่เคยปรากฏตัวในหนัง Spider-Man เรื่องอื่นๆมาก่อน กับเขา Miles Morales เด็กผิวสีที่ได้พลังแมงมุมมาด้วยความไม่ตั้งใจทำให้เขาต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้งเอาไว้ แต่ถึงกระนั้นมันก็ทำให้เขาค้นพบว่าในจักรวาลนี้ไม่ใช่เขาเพียงคนเดียวที่เป็น Spider-Man เราจะได้พบกับการรวมตัวของเหล่าไอ้แมงมุมจากหลากหลายจักรวาลที่จะมาโลดแล่นโหนใยให้ได้ดูชมกันในหนังเรื่องนี้ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมปล่อยใยและเจอกันได้ในโรงภาพยนตร์กับ Spider-Man Into the Spider-Verse Spider-Man ผงาดสู่จักรวาลแมงมุม
Remember, what makes you different is what makes you Spider-Man.
Thaiware คลอดเพจและ channel ใหม่แล้วนะ Watch Da Film ฟังอีกครั้งนะครับ Watch Da Film ฝากกดไลค์ Facebook และ Subscribe Channel YouTube Watch Da Film ด้วยนะครับ